ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทาง ฝันที่สองของแอดมินค่ะพี่น้อง แอดมินสงกรานต์เนี่ยแหละเนาะค่ะ ฝันที่สองนะคะกาได้นอนบ่เต็มที่นะคะกะฝันจำได้คร่าวๆพี่น้องเอ้ย แต่เป็นหูปฝันดีมากตลอดนะคะ เป็นหูปฝันดีมาตลอดก็คือ ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมละค่ะพี่น้องให้กับช่องน้อยๆของสงกรานต์เหมือนเดิมนะคะ ความฝันของแอดกะกะมีความฝันกะมานำเสนอนะคะพี่น้องกะให้ตะตองวดไปแล้วนะคะกับฝันนะคะ ฝันตะตองวดกะมีผู้ใดจำได้วะค่ะให้ไปแล้วลงคลิปหนึ่งไปแล้วนะคะพี่น้องกะส่วนมากความฝันของแอดก็จะตีเอานะคะคันฝันได้โตกะผันบ่เข้าพี่น้องงวดวังหันฝันได้เก้าศูนย์กะผันบ่เข้าเนาะค่ะหรือว่าจะมาออกงวดนี้ซะพี่น้อง <laughs> แต่ว่า กะเฮากะเป็นแค่เอ่อแนวทางนะคะพี่น้อง อันใดก็เกิดขึ้นได้คือกันนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ฝันที่แรกแอดกะฝันว่ามีหมู่เป็นทนายนะคะ มาหา แต่กี้แต่ก่อนอันจะเว้าความเก่าให้ฟังนะคะ เคยฝันหาหมู่ผู้นี้ล่ะค่ะ สุดหนึ่งนะคะ ฝันแล้วงวดนั่นเลขออกเลขบ้านเด้ค่ะพี่น้องท้าวความอีกก่อนนะคะเนาะท้าวความอีกก่อนงวดนั่นออกเลขบ้านแม่นออกสามหกหรือแม่นหกศูนย์นี่ล่ะจื้อกับว่าไรแต่ว่าออกเลขบ้าน แล้วก็ว่างหันแล้วก็มางวดนี้ก็ให้ความฝันไปแล้วนะคะ ฝันต่องวดแล้วว่าหมู่ที่เป็นทนายมาหาสิมาเว้าความให้พะนะจักเป็นความอีหยังหังว่าสิมาเว้าความนะคะอันก็ท้าวไป แล้วบัดนี้แอดก็ให้เลขบ้านไปอยู่เนาะค่ะ แต่ว่างวดวังหันแอดฝันเกี่ยวกับผู้บ่าวมามัก มันผันเป็นเลขอายุของแอดออกเนาะค่ะพี่น้อง เลขอายุของแอดออกห้าสี่ตรงๆนะคะพี่น้อง เข้าที่ห้าสี่เนาะค่ะวังหนึ่งหันเนาะค่ะเนาะวังหนึ่งหันกะหังเข้าคลิปหนึ่งแต่ว่าคลิปรุ่นตีบ่ถือซื่อๆแต่ว่า มันกะเข้าอยู่คันตี แต่ว่าหันตีบ่ถูกแต่มาเข้าคลิปที่เอาอายุของแอดลงเนาะค่ะพี่น้อง แต่งวดนี้บ่ฝันจั่งซั้นค่ะ งวดนี้ฝันว่าได้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายค่ะคลิปไอ้ความฝันหนึ่งนะคะ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไปพ้อเสื้อพ้อผ้าไปเก็บเอา ให้ความฝันที่แรกแล้วเดะค่ะนี่มาฝันดี มาฝันว่าไปเก็บเอาเสื้อผ้าตากอยู่ราวเขา ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หรือว่าเลขจะเข้าในคลิปนั้นแล้วก็บ่รู้จักเด้อค่ะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะ กะผิดถูกกะอย่าว่ากันนะคะ เฮาให้เป็นแค่แนวทางนะคะพี่น้อง หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี จะตีเอาก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าแอดผันบ่ตีดอกค่ะ หรือว่าห้าสี่จะมาอีกพี่น้อง อายุก็ห้าสี่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง หรือว่ามันจะมาบนบัดนี้ ลงล่างเนาะค่ะวังหันเนาะ หรือจะมาบนนะคะ แอดก็ให้ไว้แล้วล่ะ อายุหมู่แอดก็ห้าสิบสี่ปีนะคะ หรือว่าจะมาอายุอีกนะคะ อายุของแอดก็ห้าสิบสี่คือเก่าล่ะค่ะ อายุนะคะ วันนี้ก็ฝันมีแต่ฝันฝันดีแต่ก็บ่รู้ว่ามันจะออกบ่เนาะค่ะพี่น้องก็ฝันแต่ว่าจั่งซั้นล่ะค่ะ หรือว่าเลขจะเข้าแล้วหรือจั่งใดหรือว่าเลขจะอยู่นำเรือนนำซานของแอดอีกคือเก่านะคะ พศก็พศสิบสามคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาไว้เด้อค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ สิว่าตัวเลขหลายกะหันมักตัวใดกะจั่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง บ้านเลขที่จั่งซี้กะสามหกศูนย์กะแยกแยะเอาเด้อค่ะพี่น้อง หกกับเก้าอาจจะเป็นตัวเดียวกัน หรือว่าจะเป็นเก้าศูนย์ก็ได้เด้อค่ะ หรือว่าจะเป็นสามเก้าก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่แอดบ่ขยับขยายนะคะ แอดขยับขยาย คันแอดขยับขยายมันก็สิหลายตัวนะคะก็ซื้อวนเวียนเอานะคะ สับหน้าสับหลังเอาเด้อผู้ใดมักตัวใด เพราะว่า แล้วก็มีอีกความฝันที่สองค่ะพี่น้อง หลังจากฝันไปเก็บเอาเสื้อผ้าอยู่ฮาวที่เขาเจ้าตากไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะ แล้วบาดนี้ฝันเที่ยสองค่ะพี่น้อง โอ้ยแอดบ่ได้เอาพัดลมมาเปิด ฝันเทียสอง อันนี้ฝันบ่ยาวค่ะ ฝันบ่ยาว ฝันว่าไปเอาปลาพี่น้องเอ้ย ขนคิงลุกล่ะ หรือมันจะเป็นจั่งใด ไปเอาปลา เอาล้อน้ำไปใส่เอาพะนะ เอาล้อน้ำรถยู้รถ คือเฮาสมัยยู้น้ำแต่กี้เนาะค่ะเนาะ รถน้ำเนาะ เฮาเอิ้นเนาะ เทเต็มรถน้ำสองคันพี่น้อง เทเต็มรถน้ำสองคัน รถน้ำยู้แหมค่ะ สมัยแต่กี้เฮาใช้รถน้ำยู้เนาะค่ะ เอาปลาจักว่ามันปลาหยังแหน่ มันเห็นเป็นปลาน้อยๆนะคะ บ่มีปลาใหญ่ มีแต่ปลาน้อยๆนะคะ เต็มรถสองคันนะคะ แต่ก็บ่ได้ว่าเห็นเอามาเฮือน แต่ว่าหังได้เอาแหมค่ะ ว่าได้ไปแก่เอาแหมค่ะพี่น้อง แก่เอาปลา ปลาเต็มรถ เป็นรถน้ำล้อยู้เนาะค่ะ สมัยแต่กี้เนาะ ล้อน้ำสองล้อเนาะค่ะ นั่นล่ะ คือฝันจั่งซั้นพี่น้อง จะเป็นแบบใดงวดนี้ จะมาแบบใด แต่แอดก็เลยตีเนาะค่ะ ปลากับแปด ล้อน้ำสอง สอง สองล้อ ก็เลยตีศูนย์สองพี่น้อง เลยตีแปดศูนย์สองไหมค่ะ ตีเอาไหมค่ะพี่น้อง แปดศูนย์สอง ตีเป็นล้อน้ำ มันก็สอง มันก็สอง เอ่อ คันอยู่แล้วไหมค่ะ ล้อมันก็เป็นกลมๆ ก็เลยตีเอาเป็นศูนย์สองพี่น้อง สิว่าคือกันบ่ ก็เลยแยกแยะให้ ตีเอาก็เลยเป็นแปดศูนย์สอง หรือผู้ใดสิมักเจ็ดศูนย์สอง แต่ว่าปลามันปลาน้อยๆเนาะ ปลาบ่แม่นปลาข่อเนาะค่ะเนาะ ก็เลยตีปลาเป็นแปด เอาเป็นแยกแยะให้กับศูนย์สอง แปดศูนย์ แปดสองค่ะพี่น้อง ส่วนเลขคำทำนายที่ว่าได้ปลาเต็มรถ ก็คือมีสองเจ็ด มีแปดหนึ่ง หลายโตจักหน่อยค่ะ เก้าสอง สามเจ็ด ห้าหกค่ะพี่น้อง ห้าหกก็เป็น เป็นไอ้ เป็นเลขที่ของ ของแอดที่ลงให้แต่ต่องวดคือเลขท้ายโทรศัพท์ที่ว่าโทรศัพท์เสียเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ มันมาตรงกันอยู่ที่ห้าหกกับคลิปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือเลขคำทำนายนะคะ งวดนี้คำทำนายหลายโตจักหน่อยค่ะ คำทำนายพันห้าโตห้าหาง พี่น้อง ส่วนแอดตัดให้ก็มีแต่ที่แอดตีแปดศูนย์สอง ศูนย์สอง แปดศูนย์แปดสองนะคะ เลขอายุแอดก็คือห้าสี่คือเก่า พ.ศ. ก็สิบสาม บ้านเลขที่ก็สามหกศูนย์ เฮาก็ซื้อ คันผู้ใดมักก็ตัดเล่นก็คือสามหกเด้อค่ะพี่น้อง สามหกหกศูนย์ค่ะพี่น้อง ตัดเล่นนะคะ หรือจะเป็นเก้า หรือว่าจะเป็นสามเก้าก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง สามเก้า สามศูนย์นะคะ ตัดเล่นเอาเด้อค่ะ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านนะคะ หันหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เลขความฝันของแอดก็เลย แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเด้อค่ะพี่น้อง จะหลายโตจักหน่อย เพราะว่ามีอายุกับ พ.ศ. กับบ้านเลขที่นะคะ แต่เฮากะหาโตเด็ดๆเด่นๆ มาตัดเอาเด้อพี่น้อง มักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ ตีเอากับแปดศูนย์สองค่ะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้กะขอให้โชคให้หมานนำแอดมินสงกรานต์นะคะพี่น้อง ในรอบสองของความฝันของแอด เพราะว่าคาเทียมีโค้งสุดท้าย เพราะว่ายังบ่ทันได้ใกล้มื้อนะคะ มื้อนี้ก็เพิ่งจะวันที่สิบนะคะพี่น้อง คาเทียมีโค้งสุดท้ายอีกก็เลย ก็เลยบ่ทันว่าโค้งสุดท้ายค่ะ เพราะว่าแอดฝันเป็นสามเทื่อนะคะ แต่ละงวดแต่ละงวดนะคะ เอาคลิปนี้ก็โชคโชคหมานหมานนำกันนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมค่ะ เพื่อให้ช่องน้อยๆเติบโตนำนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ